ทองหายากกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ต้องทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงกายแต่โยมทั้งหลายก็มีความเต็มใจ และปิติใจที่จะได้ทำบุญกับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐโยมทุกคนจะขอสนับสนุนค้ำจุนพระพุทธศาสนาตราบชีวิตจะหาไม่และมีความปรารถนาที่จะได้ทำบุญบ่อยๆเหมือนทะเลไม่อิ่มด้วยน้ำฉันใด โยมทั้งหลายก็ไม่อิ่มด้วยบุญฉันนั้นบัดนี้ถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคล ขออัญเชิญภูมิเทวา ผู้สิงสถิตณจอมปลวกโขดหินเลพื้นดินลุกขเทวาณพฤกษาใด อากาศเทวันอันสถิตณพิมานในนภาอากาศ จอมเทพในสวรรค์หกชั้นฟ้า และปวงเทพพยดาทั้งหลายอีกทั้งรูปพรหม16ชั้น และอรูปพรหม4ชั้นขอเหล่ารูปพรหมอรูปพรหมทั้งหลาย
มการังกาโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังมะยังพันเต สะปะริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
ทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สัปปะริวานัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะตระทิสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวาจา
ปฏิฆะเหตวาจะ
อิมินา
อิมินา
ทุเสนะ
พุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐละตุ
อัฏฐละตุ
อัมหากัง
อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานะยาหุจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอให้พระสงฆ์ จงรับผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารนี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ถ้าได้รับแล้ว ด้วยผ้ากฐินนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อนิพพาน แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
ดีเบิร์ดดีเบิร์ด
จ้าจะไปเลยครับ
มองกล้อง จับพานเนี่ยโยมนะ จับพานถวายเลย สาธุ
สามัคคีก็คือกฐิน กฐินทั่วไปนี่แหละคือกฐินที่เราทำทุกวันเนี่ยแต่อย่างวัดธรรมกายเนี่ยก็คือทอดทุกปีทุกปีทอดกฐิน ไม่ว่าจะเป็นวัดละแสนวัดละหมื่น ไม่ขาด อย่างปีนี้ก็30,000 วัด 30,000 วัดก็เป็นเงินเท่าไหร่ครับ วัดละแสนก็ไล่คูณไป200 ล้านนะ 1,200 ล้าน นี่คือของวัดธรรมกายมีผู้ทำเยอะ เราได้อานิสงส์จากวัดธรรมกาย หลายวัดนะอย่างวัดต้นบกสูงเมื่อ 4-5 ปีก่อนเนี่ยได้จากวัดธรรมกาย100,000 บาท จำไม่ได้ว่า5 ปีก่อนเนาะ แม่ใจนำไปถวายจำได้
ทีมงานเจ้าฮ้อน
แต่แม่ลืม
อินดี้
ไป
มาเอาบุญน้ำกันเลย
เอาบุญน้ำกันหันหน้ามาตี้แหละ
เอาบุญน้ำกันค่ะ
จะคิดหันหน้ามาตี้
ในประเทศไทยรู้สึกว่าจะเป็นวัดธรรมกาย
อ้าวเจ๊คุณแม่
ให้มาก
ไว้นะ
ทั่ว
รับบุญด้วยกันนะคะ
รับบุญน้ำกันฝากในที่ละร้านใดล่ะร้านใดนี่มาเป็นโรงทาน
เจ้าฮ้อนอีสานอินดี้นะคะ
ฮ้อนอีสานอินดี้เนาะ
อำเภอโพไซนะคะ
อำเภอโพไซแจ่วฮ้อน
ที่นี่ที่เดียวค่ะ
อินดี้ เมื่อนี้มีหยังแหน่มานี่
มีแจ่วฮ้อนค่ะ
แจ่วฮ้อนเนาะ
มีแจ่วฮ้อนแล้วก็มีตำกล้วยตานี
แต่ละวัดแต่ละที่พักสงฆ์ก็ได้รับจากวัดธรรมกายก็เยอะเหมือนกัน ก็ได้มาก็มาสร้างวัดคนเราไม่จะถามว่า ได้กฐินเท่าไหร่ ไม่ถามเนี้ยก็ไม่ถามว่าถ้าลูกไหนรับกฐิน ไม่ถามไม่ถามว่าได้กฐินเท่าไหร่ ได้มีกฐินไหม
ยังมียังว่าไก่แม่ไปซื้อที่เราลูกไป
มีเจ้าภาพมาทอดกฐินไหม
มันน่าจะอันนี้น่าจะวางข้างนอกแหละแม่ว่า
ได้เท่าไหร่ อย่างเมื่อกี้หลวงปู่ก็ถามว่าจงสิ
อยู่เด้อ ญาติกับบ่ให้เด้อว่าซั่น ญาติกับบ่ให้ว่าซั่นบ่ให้รัดคิวเลย บรรยากาศนะครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวจากคุณแม่นะครับ
เอาน้ำมาเท น้ำมาเท จะพอกัน